โชว์ Awakening ด้วยนะ Awakening คือ ไม่รู้นะ อยากให้คนได้ใช้ แต่ว่าใช้ความรู้สึกตัวเองด้วยนะว่า เห็นเส้นนี้แล้วรู้สึกว่าอย่างไร ถ้ายังไม่ใช่ถึงเวลาก็ยังไม่ต้องใช้เพราะมันค่อนข้างแรง แล้วก็คนที่อยู่ในสภาวะ Dark Night of the Soul เรียบร้อยแล้ว คือกำลังเข้าสู่ Dark Night of the Soul กำลังเจอปัญหาชีวิตแบบกระแทก หกคเมนตีลังกาหนักๆ เรียกว่าถูกจักรวาลถีบตกเก้าอี้นั่นน่ะ ลองเอาเส้นนี้ไปใช้ดูทำให้เราผ่านได้เร็วขึ้น แต่ไม่คิดว่าแต่ไม่แต่ไม่ใช่ว่ามันจะพาเราเฮ้ยปัญหาที่เรามีอยู่มันจะหายไปนะ ไม่ ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เปลี่ยนแปลงทิศทาง เปลี่ยนแปลงทิศทางการดำรงชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางการ ปฏิบัติตัว หรือเปลี่ยนทิศทางความเชื่ออะไรก็ตามแต่ แต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเถอะ เรากำลังทำอะไรบางอย่างที่ผิดทิศผิดทางอยู่ นะครับเขาก็เลยต้องจัดการเราให้เราเปลี่ยนทิศทางอะไรบางอย่าง อย่างแรงๆ เช่น ป่วยเกิดตาย เกิดอุบัติเหตุฉับพลัน เจ๊งกระทันหัน หมดเนื้อหมดตัว แล้วก็ตามแต่ที่ฟังแล้วตกใจ ฟังแล้วถ้าเกิดในทางโลกคือต้องวิ่งเต้นหาทางแก้ไขด่วน ไม่ในทางจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เป็นเรื่องปกติและเรื่องต้องที่ต้องเกิดขึ้นด้วยนะครับ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ผู้กำลังเผชิญสภาวะนั้นด้วยนะครับ อ๋อ พวกนั้นพวกที่ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย เกินครึ่งหนึ่งน่าจะผ่าน น่าจะผ่านมาแล้ว หรือกำลังเจออยู่บางส่วน <laughs> แล้วก็จะเข้าใจเหมือนผมนี่แหละ แล้วก็เวลาเจอคนอื่นที่มาเล่าให้ฟังก็จะหัวเราะทั้งน้ำตา ประมาณว่า โอ้โห ฉันเข้าใจเธอเลยนะ แต่ฉันช่วยเธอเธอไม่ได้ แล้วเธอต้องเจอด้วยก็ไม่ ฉันไม่เล่าให้เธอฟังเพื่อให้เธอมาเห็นใจฉันนะ ฉันอยากให้เธอช่วยช่วยแก้ปัญหาให้ฉัน แก้ให้ไม่ได้ มันจะต้อง ไม่รู้แต่มันจะต้องเจออะไรบางอย่างหนักๆเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลง